สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พบกับผมเช่นเคย วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมานี่ หมายคลอง ในป่าในเข้าเหมือนเดิมครับ อยู่ข้างๆบ้านพี่ชายครับผม นี่ครับของมันจะรกๆหน่อยครับท่านผู้ชม แต่เห็นเขาว่ามีตัว ผมว่าจะมาเฝ้าดู ก็ว่าจะนั่งต้นอะไรเนี่ย ต้นกระท้อน นี่ครับต้นกระท้อน มากับยางไม้ทำเสร็จครับ 14 มิลรูใหญ่ครับ ตัด 22 ชัก 75 สายกลางผมเอาไว้ 4 นิ้ว สาย 120 ปอนด์ครับผม สายไม้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ออกจากบ้านพี่ชายมาเนาะ น้ำมันขุ่น ไม่มีตัวลอยเลยครับท่านผู้ชม ผมกลับมา คลองเส้นเดียวกันครับ แต่ว่าท่อนข้างล่าง ที่ผมทำห้างไว้ โดนหรือเปล่า โดนท่านผู้ชม โดน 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 โดนครับ โดน ว้าว นี่ครับท่านผู้ชม ปลาสลิดครับ ตัวแรกมาแล้ว แต้มแรกครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บปลาเลยครับ โดนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะโดนนะ ผมว่าน่าจะโดนนะ ไม่โดนหรอ อุ้ย เป็นไปได้ไง อุ้ย ไม่ เปลี่ยนหมายไปเรื่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเจอปลาสลิดอีกแล้ว โดนครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ปลาสลิดไซส์สวยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปลาสลิดไซส์สวยครับ นี่ โอ้โห ว้าว โอเค แต้มที่สองครับ โดนท่านผู้ชม โดนครับ หงายท้องไปเลย ปลาสลิด สวยครับ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นให้ดูแล้วกันครับ นี่ครับปลาสลิด นี่ครับปลาสลิดโหย เบลอเลย น่าจะไข่ตัวเนี้ย นี่น่าจะไข่ครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ปลาสลิด ตัวสวยครับท่านผู้ชม นี่ น่าจะไข่ โอเคครับแต้มที่3หมายนี้สลิดเยอะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า น่าจะโดนนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้อยู่ นี่ครับท่านผู้ชม แต้มที่4ครับ สวยงาม โอเค โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยโดนครับโดนโดนโดน โดนโดน โอ้ยนี่ครับท่านผู้ชม นี่ สลิดไซส์สวยอีกแล้วครับนี่ โอเค เก็บสายแป๊บนึงครับ นี่ครับผม ตัวที่5ครับ เข้าล่างเกือบไม่ได้กิน เกือบข้าม ลายสวยครับ ปลาสลิดธรรมชาติครับผม โอเค ตัวที่5น่าจะตัวที่5นะ ประมาณนั้น โอเคครับท่านผู้ชม โอ้ย ร้อนครับท่านผู้ชมวันนี้แดดออกมั่งครึ้มมั่งครับท่านผู้ชม แดดออกมั่งครึ้มมั่งครับท่านผู้ชม โอ้ยนั่งหลบแดดนี่ปลาครับ ปลาทั้งนั้นเลย ของมันอยู่นี้ ของนี้นี่ เนี่ยถัดลงไปนี่เป็นของน้ำเห็นน้ำไหมครับท่านผู้ชม นี่แหละ มากะว่าจะมาดูปลานิลกับปลาตะเพียนครับท่านผู้ชม ไม่เจอครับเจอแต่ปลาสลิดครับท่านผู้ชม ปลาสลิดไซส์ก็สวยครับ ร้อนครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ 10:50แล้วนะท่านผู้ชม อันนี้ 10:50แล้ว กินน้ำก่อน ห่อน้ำกินนะครับ มาตั้งแต่ 8 โมงครับท่านผู้ชม ร้อนมาก โอเคเดี๋ยว ผมเฝ้าปลาสลิดสัก ยิงสักตัวสองตัวครับถ้าเกิดมาไม่ได้เดี๋ยวไปดู ของข้างในกันครับท่านผู้ชม ของที่ผมเคยได้ปลาตะเพียนก็ปลานิลนะครับท่านผู้ชม โอเค ปลานิลท่านผู้ชม โดนหรือเปล่าโดนท่านผู้ชมโดนโอ้ยระยะนี้10 เมตร โดน โดนเรียบร้อย โดนครับโดน มาแล้วครับปลานิล นี่ครับท่านผู้ชม ระยะยิง น่าจะ15 เมตรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสายมันหมดไป สีน้ำเงินหมดไปสีหนึ่งแล้วก็สีเหลืองอีกครึ่ง น่าจะประมาณ 14-15 เมตร ปลานิลก็ ไซส์กำลังกินครับ อ้วนอยู่ อ้วนอยู่ครับโอเค แต้มที่6เป็น ปลานิลนะครับท่านผู้ชม <laughs> ปลาตะเพียนครับไกลมากเลย โดนครับท่านผู้ชมโดน อุ้ย โดน โดนนะโดนนะ ยากเยอะก็บังกล้องหมด ครับโดน ได้แต่เก็ตมา เนื้อขาดไปชีพจะขึ้นอยู่แล้ว ดู โอ้เสียดายครับ ปลานิลครับ โดนไหมโดน โดนอีกจะรู้อีกไหม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับปลานิล เมื่อกี้ปลาตะเพียนตัวเป็นโล นี่ครับท่านผู้ชม ปลานิล ไซส์ก็ กำลังกินครับประมาณ 3-4 ขีด ร้อยท้องเกือบรอด เลี้ยงเพื่อเยอะไปหน่อยครับ นี่ โอเค แต้มที่7ครับ ฝูงปลาตะเพียนนะท่านผู้ชม ปลาตะเพียน โดนหรือเปล่า โดนครับท่านผู้ชมโดน นี่ครับท่านผู้ชม เจอแล้วครับปลาตะเพียน โอ้ย นี่อยู่ นี่ เพียนสวยๆครับ สุดยอดเลย โอ้ยเกือบฉีก เข้าตรงไหนออกตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ทางออกครับ นี่ทางเข้า โอ้ ประมาณเกือบโลท่านผู้ชม โอเค ตามเจอแล้วปลาตะเพียน โอเคครับไปรอลุ้นกันต่อ โดนท่านผู้ชมโดน ครับ นี่ครับท่านผู้ชม กลางตัวเลย สุดยอดครับท่านผู้ชม นี่ ตะเพียน สวยๆครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้ ตะเพียน สวยงามครับท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ใช่ผมไม่รู้เข้ากลางตัวพอดีครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดครับโอเค เก็บปลาเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่ ว้าว ว้า ไม่ผิดหวังครับท่านผู้ชม วันนี้ไม่ผิดหวังครับมาตะกล้องมาดูใกล้ๆครับ โอ้ยไม่เน่าไม่เน่า นี่ครับตะเพียน โอ้โหยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย ตัวนี้ได้ตัวล่าสุดเลย แล้วก็ ปลานิลน้อย2ตัวเนาะ ไปตั้งแต่8 โมงเช้าตอนนี้ผมกลับมาก็นี่ครับ บ่ายโมง 58จะบ่าย 2แล้ว โอเค เดี๋ยวผมชั่งปลาสลิด ให้ดูครับ ชั่งทุกตัวเลยเนาะ จับใส่ถุงเลย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหได้1 กิโลพอดีครับผมปลาสลิดได้กิโลหนึ่งพอดีครับ นี่ ปลาสลิด กี่ตัวเอ่ย1 กิโล5 ตัวกิโลหนึ่งพอดี โอเค เดี๋ยวปลานิลเดี๋ยวมาดูปลานิล ดูปลานิลครับ ดูปลานิล2ตัวนี้ถึงโลไหม ถึงโลไหมหนอ วับ7 ขีดครับท่านผู้ชม2ตัว7 ขีด โอเค ให้ไปดูปลาตะเพียนครับ ไปดูปลาตะเพียน ชั่งทีละตัวเนาะปลาตะเพียนไม่ใช่ทุ่งหรอก ปั๊บ8 ขีดครับท่านผู้ชม ตัวนี้8 ขีด โอเค ตัวนี้ตัวนี้ ฟับ โอ้โห1 กิโลพอดีครับท่านผู้ชม1 กิโล 1.025 โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า คุ้ม ได้กับข้าวเนาะได้อย่างที่ต้องการปลาตะเพียนกับปลานิลเนาะแต่ว่าปลานิลน่าจะไซส์เล็กหน่อยปลาตะเพียนก็ไซส์นี้แหละครับ ปลาสลิดก็เป็นแบบว่า เป็นปลาที่แบบยิงมันมากครับท่านผู้ชมเป็นฝูงนะครับ แต่ว่าต้องรอครับยิงตัวหนึ่งก็หายไปยิงตัวหนึ่งก็หายไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอปิดไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ท่านผู้ชมท่านไหนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ